สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับช่องกัญทิมา ชาแนลนะคะ วันนี้จิมจะพาเพื่อนๆมาดู บอนสีนะคะ หลังจาก หมดฝนไปนะคะน้องๆบอนสีก็เริ่ม ทยอยงอกนะคะ งอกบ้างยุบบ้างนะคะ ยุบ ใบไปบ้างนะคะโผล่มาใหม่บ้างนะคะแล้วก็มีจิ๋มที่ผ่าหัวไว้แล้วก็แยกมาบ้างนะคะ แล้วก็มี เงะหน่อบ้างนะคะ มีหลายอย่างเนาะ แต่ว่าบอนหน้านี้ก็จะดูค่ะ ยุบยุบไปนะ จะไม่ค่อยสวยนะคะ หน้าหนาวเนาะเป็นทุกบ้านนะคะ เป็นกันทุกบ้านเลย ถ้าถึงหน้าหนาวแล้วก็จะมีการอ่ะเก็บเข้าตู้นะคะ เก็บเข้าตู้ เก็บเข้าอ่ะชายคาบ้านนะคะ หรือ ใส่ถุงอบไว้นะคะ นี่สำหรับของจิมนะคะ สำหรับบอนสีที่สวนนะคะ จิมก็ จะไม่ได้มีตู้นะคะ จะเลี้ยงแดดร้อยธรรมชาติเลยนะคะ แดดร้อย ฝนร้อยนะคะ หนาวร้อยเลยนะคะ ตอนนี้นะคะนี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะรำไรนะคะ ช่วงเช้าจะรำไรนะคะ ช่วงเช้าและบ่ายนะ ประมาณตรงนี้ก็อยู่ข้างกอไผ่ก็จะร่มตอนช่วงบ่ายนะคะ ตอนเช้าก็จะประมาณนี้นะคะรำไร ประมาณนี้นะคะ ก็จะโดนแดดครึ่งวันนะคะ เนี่ย ตรงนี้นะคะ เนี่ยก็จะมีแดดประมาณนี้นะคะนี่ อันนี้เป็น กระดาษด่างนะคะ ก็จะโดนแดดประมาณนี้นะคะ ครึ่งวันเนาะ นี่ประมาณนี้นะคะ ค่ะวันนี้ก็จะพามาดูที่จิ๋มผ่าหัวนะคะ ตอนนี้ก็น้องก็ทยอยงอกมาแล้ว จิ๋มเอามา จิ๋มเอาออกมาเป็นบางส่วนนะคะเพื่อนๆเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่า กวนอูนะคะ จิ๋มก็ผ่าให้เพื่อนๆดูไปแล้วเนาะ ถ้าใคร ดูคลิป ที่ผ่านมาของจิ๋มเนาะ ก็ย้อนดูได้นะคะ ก็จะเป็น ชิ้นผ่านะคะ ตรงนี้ก็จะเอาแยกไว้ใส่ชื่อไว้กลัวจะลืมนะ เพราะมันเหมือนกันมากนะคะ เหมือนกันมากนะคะ ถ้าไม่เขียนชื่อไว้จะไม่ไม่ดูไม่ออกนะ ถ้าจิ๋มจะดูไม่ออก ถ้าคนที่เขาเป็น เซียนจริงๆเขาอาจจะดูออก แต่อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นไก่ทองประเสริฐนะคะ คือเรามองออกอยู่อันนี้นะคะ แต่พวกใบแดงๆอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่เขียนชื่อไว้นะ เรามองไม่ออกแน่นอนนะคะ เนี่ย จิ๋มก็เขียนชื่อไว้ว่าจะเอาไม้มาปักไว้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นฮองเฮานะ ถ้าไม่เขียนชื่อไว้เนี่ย ขนาดต้นใหญ่แล้วจิ๋มยังมองไม่ออกเลยนะคะ เนี่ย ค่ะ ก็จะใส่แช่น้ำไว้ประมาณนี้นะคะ เราจะได้ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยเนาะ เขาจะได้ดูดซึมน้ำกินเองนะคะ เป็นรางนะคะ เป็นรางที่จิ๋มเคยทำแล้วให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ย เอา เอาถุงดำมาวางนะคะ แล้วก็ใส่บล็อกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกนะคะ อยู่ด้านด้านใน เราไม่ได้ขุดดินนะคะ เราวางบล็อกแล้วทำแค่พื้นให้เสมอนะคะ แล้วเราก็เอา ถุงยางนี่มาปูเลยนะคะ เอามาปูเลย เนี่ยค่ะ ที่ใส่ถาดไว้อย่างนี้เนาะ ถ้าน้ำนี้แห้งก็เหลือน้ำนี้ ไม่ใช่หรอก ตอนแรกกิมว่าจะวางไว้ข้างนอกไง พอดีเลยเอามาวางไว้ในนี้ด้วยกันนะคะแต่ที่จริงวางไว้ข้างนอกก็ได้เพราะเรามีถาดแล้วเนาะ ค่ะเนี่ยก็ประมาณนี้นะคะ เอามาไว้ในรางนี้ พวกต้นใหญ่ๆก็จิมก็เอาออกแหละแต่จะต้องหาถาดนะคะมารอง อีกชั้นหนึ่งนะคะบอนสีเขาชอบแช่น้ำเนาะ ถ้าเราไม่แช่น้ำเราต้องรดเช้าเย็นเลยนะคะบอนสีเขาชอบแช่น้ำ ถ้าเราไม่รดเช้าเย็นมันจะเป็นแบบ แค่แค่กันเกรนนะมันไม่สวยมันไม่ชุ่มฉ่ำใบเขาจะไม่ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำก้านเขาก็จะไม่แข็งแรง มันจะเป็นล้มๆยังไงไม่รู้มันจะเป็นอ่อนๆย้วยๆนะมันไม่แข็งแรงมันไม่สดชื่นนะคะเออเนาะคือเขาชอบอยู่ในน้ำอ่ะเขาชอบแช่น้ำนะคะบอนสีเนาะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นอ่าพระนครนะคะสองต้นจิมจำได้อยู่ นะเนี่ยใบเขาจะเป็นอย่างนี้ยังไม่กัดนะคะพระนครจิมก็ผ่านะคะวันนั้นหัวใหญ่เนาะแต่ ออกมาได้สองต้นก็เลยแยกมาแยกมาไว้ตรงนี้นะให้เขาได้ประมาณน่ะ สองสามใบนะคะ สองสามใบจิมก็จะย้ายลงกระถางรุ่นนั้นนะคะรุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ย อันนี้เป็นพวกแยกนอแงะนอนะคะก็เลยมาไว้แบบนี้นะคะเนี่ยไก่ทองประเสริฐเป็นพวกแงะนอก็เลยมาไว้อย่างนี้เดี๋ยวเขาโผล่มาก็จะได้ ต้นสวยเลยแต่พวกพาหัวนั้นจิมจะไว้กระถางเล็กอย่างนี้ก่อนนะคะเห็นไหม นะพวกพาหัวนะคะเราเอามาไว้กระถางเล็กอย่างนี้ก่อน พอเขาโตแล้วเราก็แยกไปอีกขั้นหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะนี่เพื่อนๆ ค่ะวันนี้จิมก็จะมาแพ็คต้นนี้นะคะส่งลูกค้านะคะอันนี้เป็นเสือดาวนะคะ เสือดาวนี่จิมเพิ่งได้แยกต้นหนึ่งนะคะที่จริงมีอีกนะแต่จิมแยกต้นหนึ่งก่อนอีกต้นหนึ่งมันเล็กเกินเนาะ เนี่ยค่ะจิมจะ ส่งลูกค้านะคะวันนี้จะแพ็คต้นนี้ส่งลูกค้านะคะต้นนี้เนาะ ไปสงขลานะคะนี่กำลังสวยเลยที่จริงมีสองใบนะเพราะว่าใบมันโรยมันก็เลยเหลือใบเดียวจะส่งไปทั้งอย่างนี้เลยส่งง่ายดีนะคะคุณพี่โอนเงินมาแล้วนะคะลูกค้าโอนเงินมาแล้วแต่เพียงแต่ยังไม่สะดวกรับนะคะ แต่ตอนนี้คุณพี่สะดวกรับแล้วก็เลยลูกค้าสะดวกรับแล้วก็เลย ให้ส่งไปวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปแพ็คกันนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆเราก็มาแพ็คกันเลยนะคะนี่ค่ะ เสือดาวนะคะ เราจะแพ็คเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะจิ๋มก็จะ ใส่ถุงนะคะสองชั้นนะคะ ใส่สองชั้นเลย แล้วก็จะใส่ทิชชู่นะคะ ต้นเดียวจิ๋มก็ไปส่งนะคะเพราะว่าวันนี้จะไปธุระด้วยเนาะจ่ายค่าไฟนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มัดเนาะ อืม ไก่เอ้ยไก่ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็ ปิด ปิดพลาสติกเนาะ ต้นขนาดนี้มันก็จะแพ็คง่ายนะคะ ถ้าต้นใหญ่เราก็ต้อง ไปกินข้าวไปยายพาไปตลาด
เย้
ซื้อลูกชิ้นไป
ยายซื้อพิซซ่าด้วยเด้อ
พิซซ่าอะไรยายไม่มีตังค์ และเพื่อนๆต้นไม้ไม่ใหญ่นะคะ จิมก็จะ ใช้แก้วนะคะ ในการแพ็คเนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะแพ็คแล้วก็ใส่กล่องไปอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเอากระลังมาใส่เนาะ นะคะ ค่ะเพื่อนๆจิ้มขอเปลี่ยนกล่องนะคะ กล่องเมื่อกี้มันใหญ่ไปเนาะเนี่ย มันอยู่โล่งเลงนะคะ จิ๋มก็เลยเอากล่องนี้มาดัดแปลงนะคะ พับตัดใหม่นะคะ ตัดใหม่แล้วก็พับนะคะ ให้มันให้มันพอดีนะคะ เนี่ยให้มันพอดีกับ กับที่เราจะแพ็คเนาะ นี่นะคะ ก็จะพอดีแบบนี้เลย เนี่ย เราพับไปอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ก็เจาะรูเรียบร้อย นะคะ เมื่อกี้มันเป็นลงเหลงลงเหลงไปเนาะกล่องเอาไว้ใส่หลายๆต้นนะคะ ได้ถึงสี่ต้นนะต้นประมาณนี้นะคะ เนี่ย เนาะ เออเอาไว้ใส่สามสี่ต้น อันนี้ต้นเดียวก็เราดัดแปลงแบบนี้เลยนะคะ ส่งง่ายดีเนาะ อ่า แบบนี้เลยนะคะจิ้มก็จะเพ็กเลยเนาะ นี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆก็จะ ติดฝั่งนี้ก่อนนะคะ ติดทั้งสองด้านเลยเนาะ เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อนเนาะ แล้วก็จะติดฝั่งนี้ด้วยนะคะ ด้านนี้จะติดสักสองสองรอบ นะแล้วก็ตรงนี้ด้วย ฝั่งนี้เป็นด้านบนนะคะ อ่า แล้วฝั่งนี้อีกรอบหนึ่ง ทุกด้านเลย ประมาณนี้เลยนะคะนี่ แน่นหนาเลยนะคะ ค่ะเราเขียนชื่อเรียบร้อยนะคะเราจะมาแปะไว้ตรงนี้ ค่ะ อ่าโอเค นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ ต้นเดียวมันก็แพ็คง่ายแบบนี้นะคะแพ็คง่าย อ่าต่อไปก็จะเขียนนะคะ ต้นไม้เนาะ ต้นไม้ นะกรุณา อย่าทับ แรง อย่าทับแรงเนาะ ขอบคุณค่ะ นะเราเขียนกำกับไปหน่อยนะคะว่ามันคือต้นไม้ อ่า ต้นไม้นะคะเขียนไว้สักสองข้าง กรุณา อย่า ทับ แรง ขอบคุณ ค่ะ อ่าโอเค เสร็จแล้วนะคะเราก็ไปส่งกันเลยนะคะ บาย